นี้ก็จะเป็นตอนพิเศษหน่อยเนื่องด้วยวันนี้นะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของลูกชายผม2ขวบแล้วนะครับผมก็ตามที่เรารู้นะครับสถานการณ์ด้วยความที่เราไม่ได้ออกไปไหนนะครับผมก็จะออกไปซื้อของขวัญซื้ออะไรให้ลูกลำบากนะฮะปีนี้เราก็เลยคิดว่าอยากจะทำคลิปพิเศษพิเศษนะฮะมอบให้ลูกนะครับผมเพื่อวันหนึงเนี่ยเขาโตขึ้นหรืออะไรเงี้ยครับเขาก็จะได้ดูเรื่องราวนะครับการพัฒนาการของเขานะครับที่ผมถ่ายเก็บไว้ในหลายๆ footage นะฮะในหลายช่วงเวลาเล็กๆน้อยๆเอามาประติดประต่อนะฮะถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดสำหรับปีนี้ให้ลูกแล้วกันนะครับไลอ้อน บุ้มไปดูกันครับผม คืนวันที่ 28 พ่อก็ไปส่งแม่ไปนอนที่โรงพยาบาลคืนแรก ในคืนนั้นแม่ก็ต้องนอนคนเดียวรอคุณหมอเขาตรวจให้น้ำเกลือ เช้าวันต่อมาพ่อก็มาหาแม่ครั้งที่โรงพยาบาลเพื่อมาเยี่ยมแม่ ดีครับไลออน วันนี้ก็เป็นวันที่2นะฮะที่มารอผ่าหนูนะ วันนี้พ่อเอามากับย่า หมอก็บอกว่านัดผ่าหนู9 โมงนะวันนี้นะ เดี๋ยวเราไปหาแม่กัน แต่มาถึงแม่ก็ยังหลับอยู่เพราะว่าหมอให้ยาแล้วก็ให้น้ำเกลือในช่วงนั้น ระหว่างนั้นก็ต้องรอเรียงตามคิวเพื่อที่จะผ่าซึ่งคิวของหนูเนี่ยได้ประมาณช่วงบ่าย 2พอดีก็เลยได้ผ่าในช่วงนั้น ความรู้สึกตอนนี้เหรอโคตรตื่นเต้น
ชั้นหนึ่งค่ะ First floor.
โคตรตื่นพ่อก็นั่งรอกับย่าอยู่ที่หน้าห้องผ่าตัดนะประมาณสักชั่วโมงถึง2ชั่วโมงทีนี้หมอเขาก็เข็นหนูออกมาและเสียงแรกที่พ่อได้ยินคือเสียงร้องไห้ของหนูนะ เป็นอะไรที่พ่อรู้สึกประทับใจที่สุดในชีวิตและก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพ่อเหมือนกัน ว้า ใครวะเนี่ย ใครวะเนี่ย หลังออกจากห้องผ่าตัดก็จะเป็นช่วงระยะเวลาที่แม่ต้องพักฟื้น ในช่วงนั้นในระหว่างพักฟื้นก็มีแค่พ่อกับย่าที่คอยดูแลแม่ในช่วงนั้นคอยผลัดเปลี่ยนกับย่าอยู่เรื่อยๆวนกัน ช่วงนั้นก็แม่ก็ไม่ค่อยมีนมแต่ก็พยายามหาซื้อน้ำขิงหาซื้ออะไรอย่างเงี้ยมาต้มเพื่อให้น้ำนมออกให้หนูได้ดูดนะในช่วงนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ แม่ก็เครียดพอสมควรพ่อก็เครียดพอสมควรกลัวนมไม่ออกให้ไลอ้อนกินแต่ทีนี้พอออกแล้วก็กินไม่หยุดเลย
พี่ว่าให้ ว่าให้ไง
กลับบ้านเราแล้ว
ไป ย่าไปก่อน
บ้านนะ เห็นแสงอาทิตย์เลย
อันนั้น
อะไรวะมันทำไมเป็นอย่างนี้วะ เป็นเห็นแสงครั้งแรกก็หลับปุ๋ยด้วยเหรอ ไปกลับบ้านเราไปกลับบ้านเรา กลับมาบ้านก็ ในช่วงนั้นเราอยู่ด้วยกันค่อนข้าง 24 ชั่วโมงเลยผลัดเปลี่ยนกันกับแม่บ้างแม่ไปเข้าห้องน้ำพ่อก็คอยดูหนูบ้างแม่ไปซักผ้ากินข้าวก็คอยผลัดกันดูแลเรื่อยมาไปเก่งๆยกคอเร็ว อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บยังไง อึ๊บให้ปู่กับย่าดูสิอึ๊บ ยกคอ เอาแล้ว
เฮ้ย เหรอ อ่ะ reaction หน่อยเป็นไง คนฟังคนแรกเป็นไง เป็นไงเป็นไง
ถ้าช่วงเวลาที่พ่อและแม่เป็นห่วงที่สุดน่าจะเป็นช่วงเวลาที่หนูป่วยเวลาที่หนูป่วยหรือหนูไม่สบายเนี่ยพ่อและแม่ก็ค่อนข้างปวดใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าปกติไลอ้อนเป็นคนค่อนข้างแข็งแรงไม่ค่อยป่วยเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเวลาป่วยทีนี้ก็พ่อกับแม่ก็ค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันเหมือนครั้งนี้เหมือนกันก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พ่อและแม่จำได้ไม่ลืมเลย
โอ้แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
นิดเดียวลูกเดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็หายแล้วครับเก่ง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  เข้มแข็งไว้เข้มแข็งยังไง
ไลออนค่ะ
ไม่ร้องไม่ร้อง
เจ็บหรอ ไม่เจ็บหรอกขอบคุณครับเดี๋ยวรอให้สำลีหมอยังแต่ยัง โอเคครับขอบคุณครับไอ้เก่งจังเลยอันเก่งจังเลยเนี่ยบอกปู่จิใครเก่งเก่ง เอ๊ะ ตั้งแต่หนูคลอดออกมาก็มีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยกันหลายๆที่นะที่ประทับใจที่หนูชอบแล้วก็ที่ประทับใจที่พ่อและแม่อยากพาหนูไปเราก็จะไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆ
ตาใครตาใครตาใคร อืม หายเปื้อนเปื้อนเปื้อน เช็ดปากเช็ดปาก
เจ๋งครับผม
พ่อเองก็ได้ปรับตัวได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างในเรื่องของการแบ่งเวลาในเรื่องของการทำงานการใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ช่วงเวลาไหนมีความสุขที่สุดก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่พ่อได้เห็นหนูยิ้มได้เห็นหนูมีความสุขได้เห็นหนูเล่นได้เห็นหนูหัวเราะมันเป็นช่วงเวลาที่พ่อมีความสุขที่สุดในช่วงนั้นพ่ออยากรักษาความสุขนี้ ให้ลูกไปนานๆเท่าที่พ่อจะทำได้
มายืนดู
แล้วอ่ะ
ที่จะเดินเหรอ
มันขอขึ้นหลังขี่หลังแล้ว
เขาหลับไหมนะ
มันกวนใช่ไหมพอจะถ่ายมันหนีใช่ไหม
ก็สำหรับครบรอบวันเกิดของหนู2ขวบนี้พ่อก็อยากให้หนูสุขภาพแข็งแรงนะแล้วก็เป็นเด็กร่าเริงของพ่อของแม่แล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักว่านอนสอนง่ายนะถ้าวันหนึ่งหนูโตขึ้นหนูก็สามารถกลับมาดูวิดีโอเหล่านี้ได้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องราวที่พ่อและแม่บันทึกไว้ที่อยากเอาให้บันทึกความทรงจำของครอบครัวเรา ก็สำหรับ EP นี้ก็เป็นอีกหนึ่งตอนพิเศษนะฮะที่ผมได้มีโอกาสที่ได้ทำขึ้นมาอยากให้ลูกได้ดูเพราะว่าทุกเรื่องราวของเขาคือกำลังใจของผมคือแรงบันดาลใจของผมที่ทำให้ผมมีแรงสู้ต่อมีแรงในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆก็ยังไงไลอ้อนก็เป็นกำลังใจให้พ่อด้วยนะแล้วยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ